สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันก็คือหนึ่งนะวาฬทุบเก็บของจริงหรือไม่นะอย่างที่เรารู้กันฮะเมื่อวานนี้นะฮะตลาดแดงเดือดนะวันนี้ตลาดกลับมาเขียวนะเมื่อวานนี้หน้าบึ้งวันนี้ยิ้มได้นะหลายคนก็บอกเออนะมันก็เป็นสัจธรรมเราก็เรียนรู้กันมาอย่างนี้หลายรอบแล้วนะฮะมุกเดิมๆฮะต้องบอกอย่างนี้ อีกอันนึงก็นะครับหลายคนก็เริ่มเห็นปริมาณการเผาลูน่าซีนะฮะทุกวันฮะมีการเผาระดับเป็นร้อยๆนะรวมๆกันเนี่ยก็ หกพัน นะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเผาลูน่าซีเนี่ยเกิดขึ้นจากการทำธุรกิจธุรกรรมนะฮะที่อยู่ใน layer สอง นี่ทำให้เราเห็นว่าขนาดนะฮะลูน่าซีเนี่ยกำลังเดินต่อแตะนะยังไม่ยังไม่ต้วมเตี้ยมนะฮะต่อแตะนี่ก็เผาเยอะขนาดนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนะฮะมีธุรกรรมเกิดขึ้นนะแล้วถ้าเกิดเอด้ามาร่วมกับเราจริงๆนะก็ไม่แน่นะอาจจะปุปังก็ได้นะฮะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ อีกอันนึงฮะก็กรณีของ XRP นะหลายคนก็ได้เห็น XRP โดนทุบเมื่อคืนนี้เพราะมีคนลองของฮะอยากจะรู้ว่ามันแข็งจริงไหมนะมีคนทุบเมื่อคืนนี้นะก็คงจะฟังคลิปจันต้นหรือเปล่าไม่รู้บอกว่า XRP เนี่ยมันเป็นแข็งจริงสรุปมันแข็งจริงครับมันเด้งกลับไปที่เดิมฮะเดี๋ยวเราไปดูราคาของ XRP ซึ่ง XRP ได้รับใบอนุญาตนะฮะประกอบกิจการด้านการเงินเนี่ยที่นิวยอร์กกับเท็กซัสนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี และวันที่สามสิบนี้มกรานะพระเกศจะย้ายออกจากราศีตุล นะก็จะส่งผลให้คนราศีตุลรวมถึงเหรียญที่เกิดราศีตุลก็คือบิตคอยน์กับโซลาน่าเนี่ยนะฮะก็จะได้รับอานิสงส์รวมถึงลูน่าซีด้วยฮะคือปกติเนี่ยพระเกศมันเล็งหรือมันทับเนี่ยส่วนใหญ่มันจะผิดหวังวิปริตหงุดหงิดนะครับแปรปวนป่วนปั่นเราก็จะเห็นราคาที่มันป่วนปั่นไม่แน่นอนนะฮะพระเกศย้ายครั้งนี้เป็นผลดีกับดวงของบิตคอยน์ลูน่าซีด้วยรวมไปถึง XRP ด้วยฮะเพราะว่าตัว XRP เองจะได้เกณฑ์ที่ดีหลังจากนี้นะก็หวังว่านะฮะจะคดีจะจบหรืออะไรสักอย่างที่มันทำให้ราคามันพุ่งขึ้นไปสิบดอลลาร์ได้นะอ่านี้ก็มาดูนะฮะเรื่องแรกเลยก็มิสเตอร์นะคริปโตนะเขาก็บอกว่า เออถ้าเกิดเราดูนะถ้าเราเห็นกราฟเนี้ย เราก็จะถึงบางอ้อว่าเขาทุบมาเพื่ออะไรแต่ถ้าเกิดเราไปดูกราฟแบบเนี้ยนะฮะที่มันไม่มีนะฮะเอ่อปริมาณเม็ดเงินที่จะพอร์ตแตกเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่ามันเป็นการทุบลงมาเราก็จะไปปรุงแต่งว่าอ๋อเขาทุบมาเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีวิกฤตนะโคลัมเบียจริงๆนะผมบอกเลยว่าวิกฤตมันเกิดตลอดแหละอยู่ที่จะอ้างอย่างก็ยิงกันเปี้ยงป้างสงครามกันเนี่ยมันก็มีทุกวันนะแต่นะเหตุการณ์ตรงนี้ก็เป็นจังหวะดีคือหนึ่งนะเมื่อวานนี้เนี่ยหุ้นเทคนะมันร่วงลงเพราะอะไรฮะเพราะว่านะฮะจีนเขาเปิดตัว แอป ผมว่านะเขารู้แล้วว่าจีนเปิดตัวแอปนะเขาก็เลยทุบราคาเพื่อจะเก็บนะฮะเขาเรียกว่าหุ้น tech แล้วก็เป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มเจ็ดนางฟ้าด้วยนะฮะเออฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นการเก็บของ เพราะว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีโอกาสได้เก็บแล้วนะฉะนั้นเนี่ยการทุบครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะรัฐมนตรีนะเออคุณสกอตเนี่ยนะฮะเขาก็จะมารับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งคนนี้เองเนี่ยคริปโตเนียนแท้ๆเลยฮะแล้วก็เป็นเอ่อมือไม้ให้กับจอร์จโซลอสด้วยน่าสนใจไหมฮะน่าสนใจ ถ้าเกิดเราเห็นกราฟนี้เราจะไม่รู้เหตุผลว่าเขาทุบอะไรนะแต่ถ้าเราเห็นอันนี้เราจะรู้เลยว่า คือราคามันออกข้างมาดีๆนะหลังจากนั้นมันก็ทุบนะทำให้พวกนี้พอร์ตแตกเห็นไหมฮะเออเนี่ยพอร์ตแตกยิ่งเข้มๆเนี่ยเงินยิ่งเยอะฮะเขาพอร์ตเขาทุบลงมาจนถึงขนาดนี้เลยนะไอ้จางๆเนี่ยคือบรรดาวาฬที่มันมีเงินเยอะนะไอ้ตรงนี้ก็คนที่มีเงินน้อยนะเบี้ยน้อยหอยน้อยก็เสียตังค์ให้วาฬไป หลังจากนั้นก็กลับขึ้นมาฮะในช่วงเวลานี้มีคนเก็บของเยอะมาก เราก็จะเห็นนะฮะว่าโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะกับบรรดาลูกๆเนี่ยนะฮะเขาก็สอยไปเยอะมากเลย Ethereum นะรวมไปถึงวาฬ XRP ก็สอยนะ เป้าต่อไปฮะคือเหนือนะ หนึ่งแสนห้าพัน ขึ้นไปนี่คือสิ่งที่จะถูกพอร์ตแตกในอนาคตฮะนี่คือคนที่แทง short ฮะโอ้นะคือคุณดูนะตรงนี้มันยังไม่เหลืองเท่าไหร่นะพอมาตรงนี้เหลืองปื้ดเลยเพราะว่าพอมันลงปั๊บเนี่ยคนที่ใช้ bot trade เนี่ยนะฮะมันก็จะแทง short ทันทีเลยคือกราฟพวกนี้มันลากลากให้ bot เนี่ยเข้าใจผิดว่ามันเป็นขาลงได้ ฉะนั้นเนี่ยวาฬนะมันเห็นหน้าไพ่คุณอ่ะคุณเล่นไพ่คุณก็แพ้นะอ่ะเรามาดูอันนี้ก็เป็นกราฟนะกำลังจะกลับไปที่เดิม อีกอันนึงฮะผมก็บอกว่ามันมี XRP เนี่ยมันเป็นเหรียญที่มันมันกดไม่ลงเมื่อวานนี้ก็มีคนลองของฮะพอผมลงคลิปไปเสร็จนะมีการทุบลงมาเพื่อลองของแสดงว่าคนนั้นต้องฟังผมพูดแน่นอนเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณดูนะผมก็บอกว่าเนี่ย XRP นะมันมันแข็งปึกเลยทุบขนาดทุบเท่าไหร่ก็ไม่ลง มันแสดงให้เห็นอะไรฮะเขากำลังจะลองของว่าเออถ้าเกิดลองทุบดูเนี่ยมันจะมีรายย่อยแตกคือไหมปรากฏมีการขายจริงๆฮะอ่าแต่วาฬก็ช้อนกลับไปผมถึงพูดนักพูดหนาไงครับว่า คือคือเขากำลังทดสอบว่าฐานมันแน่นไหมคือถ้ายิ่งฐานมันแน่นทุบเท่าไหร่มันก็จะเด้งขึ้นทุบเท่าไหร่ก็เด้งแปลว่าคนเนี่ยนะฮะมันไม่คายของแล้วพอไม่คายของเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นอย่างถาวร หมายความว่ามันขึ้นแล้วมันไม่ลงมาอีกแล้วเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นฐานแล้วฐานที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือหนึ่งนะผมว่าเป็นสถาบันการเงินฮะตัว Ripple เองนะเขาก็พูดถึงว่าอะไรนะเขาบอกว่าเออจะไปที่ห้าดอลลาร์เหรอเออ เออจะไปที่ห้าดอลลาร์เหรอผมไม่รู้ว่าคนจริงหรือปลอมนะนะอันเนี้ยเป็นทวิตนะเออจะห้าดอลลาร์ก็ดีเหมือนกันนะอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัว XRP อีกเรื่องนึงฮะก็เป็นการยื่น อี ที เอฟ แบบบ้าบอคอแตกตอนนี้นะฮะผมบอกเลยนะ เอ่อทรัมป์เนี่ยบริหารงานเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นอะไรที่สุดติ่งมากเลย วันนี้เนี่ยนะฮะ Google Map ได้รับคำสั่งจากทรัมป์ ให้เปลี่ยนอ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาฮะแล้วเปลี่ยนใน Google Map ด้วยนะ คุณเห็นไหมฮะคนมีอำนาจทำอะไรก็ได้ฮะ ขนาดจะเปลี่ยนแผนที่เนี่ยก็ทำได้ฮะผมถึงบอกไงฮะว่าคนมีอำนาจเนี่ยมันเสกอะไรได้ทุกอย่างแหละนะฉะนั้นมันจะเสก อี ที เอฟ พวกนี้มันก็เสกได้นะคุณดูนะการยื่น อี ที เอฟ เนี่ย มันยื่นแบบผมบอกเลยหักปากกาเซียนหลายคนมากนะ XRP อี ที เอฟ Solana อี ที เอฟ Trump อี ที เอฟ Litecoin อี ที เอฟ นี่ยังพอฟังนะอ่า Millionaire นะ Millionaire นะเออ Trump นะ อี ที เอฟ Bonk อี ที เอฟ บี เอ็น พี นี่ผมว่ามันพิมพ์ผิดเปล่า บี เอ็น บี หรือเปล่านะฮะ Cardano นะ Chainlink นะแล้วก็ตัว Polkadot สรุปแล้ว XRP กับ Solana เนี่ยนะฮะมามามาเบิ้ลแล้วนะมาเบิ้ลแล้วนะแล้วก็ทรัมป์เนี่ยมาสองแล้วนะมาสองบ้องเนี่ยสองแล้ว ฉะนั้นเนี่ยยิ่งเยอะก็ยิ่งมีโอกาสที่จะพุ่งนะสำหรับเหรียญนั้นนะถือให้มั่นนะสำหรับเหรียญที่มีชื่อ วันนี้นะก็เป็นกรณีของตัวพระเกศ คือผมพูดหลายครั้งนะฮะว่าหลังวันที่ยี่สิบเก้ามกราไปเนี่ยดวงของ XRP จะดีเพราะพระเกศจะย้ายออก ย้ายออกไปไหนฮะย้ายออกจากราศีตุลไปราศีกันนะวันที่สามสิบมกราคมสองห้าหกแปดนะฮะเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะฮะพระเกศนะพระเกศก็คือเลขเก้าตรงนี้ย้ายจากราศีตุลอยู่ตรงนี้มาตรงนี้คือเอ่อบิตคอยโซลาน่านะเกิดราศีตุลนะส่วนตัวเอ่อลูน่าเกิดราศีเมษนะตอนนี้พระเกศมาเล็งหรือทับเนี่ยมันก็ทำให้ป่วนปั่นวิปริตนะเหมือนราหูอ่ะมันคือราหูเล็กๆอ่ะนะฮะแล้วก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่าเออมันคือความผิดหวังนะแล้วตอนนี้เนี่ยพระเกศนะฮะได้ย้ายจะย้ายนะจะย้ายไปราศีกัน การย้ายไปตรงนี้เกิดผลอะไรบ้างฮะก็จะทำให้ดวงของบิตคอยนะคือราศีตุลเนี่ยนะฮะกับราศีเมษเนี่ยนะเออคือลูน่าเนี่ยมันเริ่มมีความคาดหวังมากขึ้นนะเริ่มไอความป่วนปั่นมันน้อยลงนะความป่วนปั่นน้อยลงนะแล้วก็อีกอันนึงฮะคือพระเกศเนี่ยนะฮะมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมาช่วยกับราหูนะที่ทับหรือเลงเสาอยู่ คนที่เอ่อได้เกราหูทับเสาราหูทับเกศเนี่ยนะฮะก็จะได้อานิสงส์ตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนานะเออยาวไปถึงสามสิบเอ็ดมีนานะแต่ก็จะให้ผลร้ายสำหรับคนราศีสิงห์ ราศีสิงห์ก็คือหนึ่งนะรายจ่ายจะเยอะ คนราศีกันก็คือมันก็มีเรื่องวุ่นวายนะอยู่ไม่ค่อยนิ่งคือมันเล่าร้อนนะมันหงุดหงิดนะคนราศีมีนนะก็อาจจะผิดหวังหน่อยถ้าเกิดไปขอกู้ขอยื่นหรืออะไรเงี้ยนะฮะทางแก้มีวิธีแก้ไหม คือคือถ้าเป็นทางไสยศาสตร์เมื่อก่อนผมให้ไปไหว้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะเพราะว่าพระเกศอยู่ในราศีอยู่ในราศีเอ่อธาตุดินเนี่ยก็ต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณศาลหลักเมืองอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบไหว้นะแต่จริงๆแล้วพระเกศมาเนี่ยมันต้องมีเหรียญครุฑหรือคล้องครุฑนะแต่ผมก็พระเกศทับผมก็ไม่ได้คล้องฮะผมก็เข้าใจว่าเออมันหงุดหงิดเราก็ต้อง เราก็ต้องเข้าใจตัวเองนะบางทีหงุดหงิดก็ต้องใช้สติดึงนะใช้สติดึงกลับมามันก็แล้วแต่วิธีการบริหารจัดการด้านอารมณ์นะด้านอารมณ์พระเกศจะย้ายแล้วฮะเป็นผลดีกับราศีตุลนะฮะเป็นผลดีกับราศีเมษ แต่ไม่ได้เป็นผลดีกับคนราศีเออราศีกันกับราศีมีนนะและอีกข้อหนึ่งก็คือคนราศีสิงห์เนี่ยรายจ่ายจะมากเพราะพระเกศจะล้วงทรัพย์นะตั้งแต่วันที่สามสิบมกราถึงวันที่ เออสามสิบเอ็ดมีนานะรายจ่ายก็จะเยอะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยบริหารการเงินหน่อยสำหรับคนราศีสิงห์นะส่วนราศีนอกนั้นเป็นดวงใครดวงมันฮะเพราะว่ามันต้องดูประกอบด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะแต่ที่แน่ๆเลยนะที่แน่ๆเลยนะก็จะบอกอย่างนี้ฮะว่าเอ่อ XRP ได้เกณฑ์ดีอยู่พอสมควรเพราะว่าราหูทับเสาคู่มิตรแล้วพระเกศมันจะมาร่วม มันก็จะทำให้คนที่มีราหูหรือเกตอยู่ตรงนี้มีโชคนะก็ต้องสำรวจดวงตัวเองนะแต่ที่แน่ๆมีเหรียญ XRP เพราะจำได้นะเพราะว่าเคยพยากรณ์ไว้นะอ่ะก็ดูกันไปอันนี้ก็คือเป็นดวงของพระเกศเอานะฮะสิ้นเดือนนี้รู้เรื่องนะซึ่งมันก็จะมีเรื่องที่สัมพันธ์กับพระเกศอยู่พอสมควรก็คือหนึ่ง เฟดนะฮะประชุมยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าฮะจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ต้องลุ้นกันนะทรัมป์ก็บอกว่าเขารู้เรื่องดอกเบี้ยดีกว่าเฟดนะฉะนั้นเฟดจงลดดอกเบี้ยนะขนาดเขาเปลี่ยนชื่อเอาจากเม็กซิโกมาเป็นอเมริกาได้แล้วนะสามารถสามารถไปคว่ำบาตรนะฮะโคลัมเบียได้แล้วดูเฟดจะกลัวไหม ไม่แน่นะเฟดอาจจะอ่ะลดสักหน่อยก็ได้นะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะบางคนก็พนันกันไว้อย่างนั้นอันนี้ก็ดูกันไปอีกเรื่องนึงฮะก็อย่างที่บอกฮะ ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งแล้ว นะฮะซึ่ง เขาก็มองเรื่องคริปโตเนี่ยเป็นบวกแล้วก็เป็นชาวคริปโตเนียนด้วยนะประกอบกับเขาเนี่ยนะฮะเป็นคนที่จะต้องไปยกเลิกเพิกถอน ไอ้เรื่องที่บอกว่าห้ามธนาคารเนี่ยดูแลนะดูแลคริปโตให้กับลูกค้า อย่าลืมนะฮะว่าคำสั่งของไบเดนเนี่ยเก้ามีนาคมสองปีสองพันยี่สิบสองนั่นนะฮะ เออมีผลนะไปถึงธนาคารทั่วทั่ว เอออเมริกา คำสั่งของทรัมป์เนี่ยนะที่ออกมาเนี่ยยังไม่มีคนมาทำหน้าที่นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณนึกออกไหมฮะคือคำสั่งของทรัมป์เนี่ยที่ออกไปเนี่ยเรื่องคริปโตอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันต้องรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยไปยกเลิก ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวรัฐมนตรีมาแล้วนะ ฉะนั้นหลังจากนี้แหละมันก็จะเป็นผลดีอ่าหลายคนก็บอกว่ารอนะครับว่าหลังรับตำแหน่งเนี่ยจะเป็นยังจะจะมาหรือยังจะมาหรือยังก็ต้องรอนี่แหละรัฐมนตรีเนี่ยแหละฮะตอนนี้รับรองแล้วก็คงสาบานตนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะฮะหลายคนก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามันมีการเผานะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะฮะมันมีการเผานะฮะ Luna Sea เนี่ยเยอะ ผมก็เลยไปดูนะคือจริงๆเนี่ยถ้า ก่อนหน้านี้คุณดูนะก่อนหน้านี้การเผามันจะน้อย นะฮะเป็นทีละสิบทีละสิบทีละสิบเห็นไหม การเผารายวันเนี่ยทีละสิบล้านทีละสิบล้านไม่เยอะฮะพอหลังจากมีการอัปเกรดระบบนะการเผาเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะเป็นเจ็ดร้อยบ้างละนะฮะร้อยเป็นร้อยเจ็ดร้อยเป็นร้อยเจ็ดร้อยนะรวมกันเนี่ยบางทีสี่ร้อยห้าร้อยเห็นไหม มันเผาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะเพราะว่ากิจกรรมนะผมจะบอกอย่างนี้ฮะว่ากิจกรรมนะที่ทำอยู่นะฮะบน chain ของ Luna Sea ของ Layer สองเนี่ยค่อนข้างถี่แล้วเยอะแล้วมีโปรเจกต์เนี่ยเติบโตขึ้นเยอะยิ่งมีการใช้พื้นที่เยอะมันก็เผาเยอะ ส่วนคนนี้อันนี้เขาก็กล่าวเรื่องบาทหลวงนะคือมันมีบาทหลวงคนหนึ่งนะฮะเขาทำนายเรื่อง Luna Sea ถูกโจมตีเอาไว้ผมก็ไม่ได้ตามนะแต่พอดีผมเห็นเกาๆมูมูดีเขาก็พูดนะฮะเขาบอกว่ามัน bull run ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะมีเหรียญนะ เออเหรียญเนี่ยนะฮะ เออที่นะที่มันจะเขาเรียกไงดีนะเหรียญที่มันสามารถเอ่อทำกำไรได้นี่อยู่สี่เหรียญนะก็คือหนึ่งชิบะลูน่า เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ เอ็กซ์ ดี ซี นะเออนี่นี่นะน่าสนใจนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาไปแคปมาเมื่อไหร่ก็ไม่ได้มีหลักฐานแต่คนนี้เขาว่าของเขาอย่างนี้อ่ะก็ไม่รู้ใช้ Photoshop หรือเปล่าก็ใช้วิจารณญาณหรือใช้จักรยานในการรับชมนะเอออ่ะอีกอันนึงก็เป็น Cointelegraph ฮะก็มองโมเมนตัมของตัวเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยในมุมบวกนะเขายังมองเป็นมุมบวกอยู่นะคุณดูนะ คือถึงมันจะลงฮะแต่มันก็เด้งกลับไปที่เดิมฮะมันลงนะแต่มันเด้งกลับไปที่เดิมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการกดลงครั้งนี้เพื่อทดสอบตลาดเท่านั้นส่วน Ripple เองได้รับใบอนุญาตนะเกี่ยวข้องกับการเงินจัดส่งทางการเงินในนิวยอร์กและเท็กซัสนะ อ่านี่ก็มีการยื่นไฟล์นะเอ่อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะฮะอันนี้ อันนี้ก็เป็น เอ ไอ ของจีนนะฮะที่ทำให้หุ้น tech เนี่ยมันตกลงมานะอ่าก็ว่ากันไปเรามาดูประเด็นนี้ฮะคือคุณอีลิกเนี่ยนะฮะเขาพูดถึงตัว เอออันตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ไอตัว อี ที เอฟ นะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ คือคุณอีลิกเนี่ยนะฮะเขาวิเคราะห์นะฮะการได้รับใบอนุญาตนะ อี ที เอฟ ในเหรียญมีมนะมีโอกาสได้มากกว่านะวันนี้เขาก็มาย้ำนะฮะ อ่านะอันนี้ก็เป็นข่าว อี ที เอฟ นะอ่านี่เป็นเอ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคุณสกอตนะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเออ เขาว่าเป็นมือดีของจอร์จโซลอสนะแล้วแกก็มีนโยบายด้านคริปโตด้วยแล้วก็ไม่สร้าง ซี บี ดี ซี ฉะนั้นสี่ปีนี้ไม่ต้องห่วงฮะ ซี บี ดี ซี ไม่ได้เกิดนะแล้วก็คริปโตนี่ก็ต้องดูว่าแกจะมีทิศทางไปทางทางไหนนะ อันนี้นะฮะเป็นข้อมูลว่าวาฬในช่วงเวลาที่มีการถูกทุบนะอันนี้คือช่วงที่ทุบอันนี้คือวาฬเก็บของสีเทาๆเนี่ยคือวาฬเก็บของนะอันนี้คือช่วงทุบอันนี้คือวาฬเก็บของวาฬเนี่ยได้ซื้อ XRP ไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน XRP นะในเวลาที่ร่วงอย่างที่ผมบอกฮะขณะที่ทุกคนเนี่ยนะขายวาฬเก็บของฮะ คือเขาอยากได้ของถูกอยู่แล้วอ่ะคุณไปให้ของถูกเขาเอง ต้องบอกเลยนะฮะว่าคุณอีลิกเนี่ยจากบูมเบิร์กนะเขาก็วิเคราะห์เรื่องการขอเหรียญมีมนะตอนนี้เหรียญมีมเนี่ยก็คือเหรียญทรัมป์เนี่ยเป็นสองคำขอ นะฮะส่วนมาเลเนียทรัมป์เนี่ยนะฮะหนึ่งคำขอเสร็จแล้วมันก็มีเหรียญบงเหรียญบ้องปนเข้ามาด้วย ซึ่งเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกว่าเออมันใช้เวลาเนี่ยนะมันใช้เวลาในการพิจารณาเหรียญไม่ว่าจะเป็นด็อกหรือทรัมป์เนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้าวันนะสำหรับกรณีเหรียญนี้มันจะต่างจาก XRP นะกับ Solana ที่จะต้องใช้เวลาสองร้อยสี่สิบวันนะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกฮะว่าเหรียญทรัมป์กับเหรียญบ้องเหรียญด็อกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดไม่เสกไม่ปฏิเสธนะแล้วให้มันเป็น อี ที เอฟ จริงเนี่ยมันจะเริ่มซื้อขายเดือนเมษา ก็ต้องดูกันนะอันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วเมื่อก่อนนี้นะ อ่าว่ากันไปนี่เป็นหน้าตานะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นรักษาการนะองค์กรองค์กรหนึ่งชื่อ ซี เอฟ ที ซี หลายคนก็บอกว่าก่อนมันจะได้ อี ที เอฟ เนี่ยมันจะต้องผ่าน ซี เอฟ ที ซี ก่อนผมจะบอกอย่างนี้ฮะ ตอนนี้ ซี เอฟ ที ซี เนี่ยคนรักษาการก็เป็นคริปโตเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่พิจารณาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นชาวคริปโตเนียนหมดเลย ไม่มีใครขวางได้ละฮะรัฐมนตรีตอนนี้ก็เป็นคริปโตเนียนฮะแม้ว่าเจ้าหน้าที่นะฮะข้าราชการประจำเนี่ยจะยังไม่เห็นด้วยแต่รัฐมนตรีมาแล้วฮะคือต้องบอกงี้ฮะว่าในกระทรวงการคลังเนี่ยนะฮะเขาอาจจะมีข้าราชการประจำที่ไม่เห็นด้วยอาจจะยังซึมซับนะแนวคิดทฤษฎีของไบเดนอยู่นะฮะแต่ว่ารัฐมนตรีสาบานตนมาแล้วเขาคงจะจัดการตามคำสั่งของทรัมป์ ที่ผมบอกว่าทำไมมันช้าก็อย่างที่ผมบอกฮะว่าและการมันก็จะอึดอัดนิดนึงนะแต่ขอให้ใจเย็นคือ ทรัมป์เนี่ยเขาทำตามสัญญาแล้วโดยการสั่งตั้งแต่วันแรก คือเขาสั่งปั๊บเนี่ยนะฮะ องคาพยพต้องไปทำแต่องคาพยพเนี่ยมันเป็นองค์กรใหญ่ฮะเขาเป็นประเทศนะมหาอำนาจเนี่ยการขยับทีมันก็เหมือนช้างตัวโตๆอ่ะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุณต้องทำใจนิดนึงว่าเออมันอาจจะช้าหน่อยแต่ผมดูแล้วเนี่ยภายในสองอาทิตย์เนี่ยทำทำเยอะมากหลายเรื่องมากแล้วก็เห็นผลสัมฤทธิ์ในหลายๆเรื่องนะฮะก็ต้องดูไปนะฮะคุณอาจคุณอาจจะใจร้อนนะ นี่ก็เป็นการแสดงความยินดีนะฮะจาก ซี อี โอ ของ Ripple นะว่าที่รัฐมนตรีนะเพิ่งได้รับการเห็นชอบหรือรับรองจากวุฒิสภานะซึ่งเขาก็มีความมั่นใจมากนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยก็เป็นชาวคริปโตเนียน แล้วตอนที่มีการหาคนที่จะมารับตำแหน่งตรงนี้เองเนี่ยก็เราก็ได้ยินข่าวว่า ซี อี โอ ของ Ripple เนี่ยนะฮะได้มีการพบกับทรัมป์เป็นการส่วนตัวที่บ้านพักนะแล้วก็ไม่มีข่าวออกมาแล้วก็มีมามีข่าวมีภาพถ่ายช่วงหลังนะว่ามีการเข้าพบอีกทีนึง พูดถึงกฎระเบียบของ เซก นะแล้วก็ได้มีการตั้งรักษาการ เซก ซึ่งคนนี้เองเนี่ยนะฮะก็เป็นคริปโตเนียนแล้วก็มีการยกเลิกนะ เซปนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไปแล้วฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเปิดทางเยอะตอนนี้เหลืออันเดียวฮะ คืออย่างนี้ เซก เนี่ยเขายกเลิกกฎนะฮะกฎว่าด้วย การห้ามนะฮะสถาบันการเงินเข้ายุ่งแต่มันยังมีไอ้หนังสือเวียนฉบับหนึ่งผมเคยให้ดูในคลิปนี่แหละถ้าใครจำได้นะหนังสือเวียนฉบับนั้นเนี่ยเป็นหนังสือเวียนของตัวเฟดนะ เออหรือกระทรวงกระทรวงการคลังก็ไม่ทราบนะฮะที่ห้ามไม่ให้สถาบันการเงินเนี่ยเข้าไปยุ่งกับคริปโตไอ้หนังสือตัวนั้นยังไม่ถูกเพิกถอนนะเพราะว่าเขาออกโดยอาศัยกฎหรือคำสั่งของไบเดนนะฮะฉบับ เอ่อวันที่เก้ามีนาคมปีสองพันยี่สิบสองนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้นะฮะรัฐมนตรีเขาก็ต้องไปยกเลิกนะอันนี้ก็เป็นภาพการรับรองนะฮะ อันนี้หลายคนก็เอาประเด็นนะฮะว่า เอ ไอ นะของจีนเนี่ยนะฮะมาทุบตลาดนะจริงๆอะทุบได้เก็บของเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นการทุบเก็บของอันนี้เป็นโปรเจกต์ layer สองฮะ เนี่ยมันมีการคู่ swap ซื้อไปซื้อมาฮะมันก็มีเหรียญที่เกิดขึ้นนะแม้ว่าปริมาณการเทรดมันจะน้อยนะแต่ผมก็มองว่าอย่างน้อยเนี่ยเออมันก็ต่อแตะไปได้นะมันก็ต่อแตะไปได้วันหนึ่งนะถ้าเกิดทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางเนี่ยแล้วมัน perfect คือคือต้องบอกงี้ เออมันชื่อเสียงเนี่ย มันต้องใช้เวลาสร้างใหม่ นะต้องบอกเลยว่ากว่าจะมีชื่อเสียงมันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า Luna Sea เนี่ยหลายคนก็ขยาดนะใช้คำว่าขยาดนะแต่ถ้าเกิดทำแล้ว perfect ดีนะไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยโปรเจกต์พวกนี้ก็จะเดินไปได้แล้วก็มั่นคงแล้วคืออย่างนี้ layer สองถ้าเกิดมันมั่นคงนะมันก็กลายเป็นการถือยาวได้โดยไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดนะมันเป็นการปั่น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 มันก็ต้องรีบตัวใครตัวมันออกใช่ไหมฮะหลายคนก็บอกเอ๊ะนะฮะมันจะมั่นคงไหมมันจะถือได้ระยะยาวไหม มันอยู่ที่นี่แหละองคาพยพนะแต่อย่างที่บอกฮะถ้าอยากจะได้ราคาแบบถึงหนึ่งบาทเร็วๆมันมีอยู่สองปัจจัยปัจจัยแรกคือ Terraform Labs เผาปัจจัยที่สองคือการ peg คือถ้าสองอย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ ผมก็ว่ามัน FOMO นะเพราะว่าอะไรคนมันติดไงว่าเอ้ยลูน่าเคยถึงหนึ่งดอลนะนะเลยมันก็จะเริ่มเขาเรียกอุปทานหมู่อ่ะพออุปทานหมู่คนมันก็จะลุมอ่ะเอาง่ายๆฮะคุณก็ดูเหรียญทรัมป์อ่ะ มันปั่นแบบบ้าๆบอๆกันอยู่วันเดียวเองนะจากหนึ่งดอลไปเจ็ดสิบเจ็ดดอลน่ะนะอันนั้นคือการปั่นคือเมื่อไหร่ที่ตลาดมันแตกฮือนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ผมจะบอกอย่างนี้ คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะช่วงนั้นเนี่ยทุกคนไม่สนใจหรอกครับโปรเจกต์สนใจว่าเหรียญไหนพุ่ง ถ้าเหรียญไหนพุ่งก็เข้าใส่เลยนะโดยไม่ไต่ตองหรอกเพราะว่าตลาดมัน FOMO แล้วตอนนั้นน่ะโอ้โหมันพุ่งเก่งไงแล้วคนก็กอบโกยกันไปเยอะแล้วเหตุนั้นเองเนี่ยพอคนไม่ได้สนใจพื้นฐานเนี่ยมันก็เลยทำให้ติดดอยแล้วพอมันเป็นเหรียญตลาดหมีปั๊บเหรียญมันก็เลยเป็นศูนย์ ฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ตลาดมันเกิดความโลภแบบเต็มร้อยอ่ะนะฮะมันจะซื้อโดยที่ไม่สนใจหรอกขออย่างเดียวให้เหรียญมันพุ่งฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาจะใช้สถานการณ์กระทิงเนี้ยในการทำอะไรบางอย่างให้มันพุ่ง เขาจะไม่รอให้เลยกระทิงหรอกนะฮะเขาต้องเป๊กกระทิงนี้ถ้าไม่เป๊กแล้วมันจะไม่พุ่งตามเพราะเขาต้องใช้ความโฟโม่ของตลาดในการปั่นให้ลูน่าถึงหนึ่งดอลด้วยนะอันนี้ก็ผมว่า คนในชุมชนเขารู้ไม่ใช่ไม่รู้นะเขารู้นะฮะแต่เขาก็รอบางอย่างอยู่อันนี้ก็ต้องก็ต้องดูกันไปนะฉะนั้นไม่เกินกระทิงนี้นะก็ดูดูกันไปอะนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะ เรื่อง อี ที เอฟ ก็โลกเรามันบ้าบอไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะฮะไว้นะซึ่งไอตัวไว้ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันก็เหมือนตัว TikTok ที่อยู่ในเอ่อ X นะหรือ Twitter นะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็หลายคนก็เชื่อว่ามันจะกลับมาใน ใน Twitter นะฮะอ่านี่ก็ดูกันไปอันนี้เขาก็ถามนะว่ามีเหรียญไหนบ้างลูน่าก็อยู่หนึ่งในในเหรียญนะเออ อันนี้ก็เป็นกราฟฮะที่ทำให้เราเห็นเลยนะว่าสรุปมันแข็งจริงฮะคุณดูนะทุบลงมาปืดนะเด้งกลับไปที่เดิม เป็นไงล่ะแข็งไหมล่ะนะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ให้รู้ไว้นะอีกอันนึงฮะเป็นกฎหมายพรกไซเบอร์นะ คืออย่างนี้คือตอนนี้เนี่ยเขากำลังลงโทษนะเออไม่ว่าจะเป็นธนาคารเครือข่ายมือถืออันนี้รู้สึกว่าจะมีผลนะฮะเดือนกุมภาคือเดือนหน้านะฮะอีกอันนึงมันมีชิบะนะใน chain ของโซลาน่าฮะ เอ่อ คนที่อยู่ในโปรเจกต์ก็บอกว่าไม่มีชิบะอยู่ใน chain โซลาน่านะ ชิบะหรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับชิบะไม่มีอยู่ในโซลาน่านะฮะมันเป็นการสร้างเหรียญมีมล้อเลียนมาอีกทีหนึ่งนะ อ่าก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็น เอ็ก อาร์ พี ที่ถูกทุบลงมานะฮะอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกฮะว่าอาจจะกลับมานะวิดีโอที่อยู่ใน X นะ ส่วนเวโลฮะอ่านี่มีคนกล่าวถึงขนาดว่าจะใช้อยู่ในเซเว่น นะฮะ หนึ่งหมื่น กว่าสาขานะก็ต้องดูกันไปฮะว่าจะใช้จริงหรือไม่เขาบอกอะไรนะ จะเปิดในวันที่เก้ามีนาเหรอ จริงเหรอนะก็ต้องดูนะว่ามีจริงหรือเปล่านะว่าตัวเวโรเนี่ยจะเปิดตัวเก้ามีนาจริงเหรออันนี้เป็นคำทำนายนะเป็นคำทำนายว่ากันไปนะ เออกาวดีอยู่พอสมควร อันนี้เขาก็พูดอีกอันหนึ่งฮะคนเดิมเลยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีปริมาณการโอนเวโรเนี่ยนะฮะใน Binance ไม่แน่ฮะ Binance อาจจะ list นะใน spot คืออย่างนี้ฮะ Binance ไทยอะมัน list แล้ว ผมก็เลยจะบอกอย่างนี้ว่า ไอ้ Binance ที่คุณเห็นเนี่ยนะมันเป็น Binance ไทยหรือเปล่า มันก็ Binance เหมือนกันไงผมก็เลยบอกว่าเอ้ย Binance ก็ list แล้วแหละแต่มันอยู่ใน Binance ไทยนะมันไม่ได้อยู่ใน Binance Global แต่ Binance Global ก็ไม่แน่อนาคตก็อาจจะ list ตามนะอ่ะส่วนอีกอันนึงอย่างที่บอกฮะว่า Google นะประกาศแก้ชื่อนะอ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกานะตามคำสั่งของทรัมป์ อย่างที่บอกฮะใครมีอำนาจนะเสกนกเป็นไม้เสกไม้เป็นนกนะเสกกระดาษเป็นเงินก็ได้เสกคริปโตให้เป็นเงินก็ได้ฉะนั้น อย่าไปดูหมิ่น เนี่ยว่าเหรียญมีมไม่มีค่าขนาดทรัมป์เองยังสร้างเหรียญมีมเลยนะเออถ้าเกิดมันไม่มีค่าทรัมป์จะสร้างทำไมนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสร้างเนี่ยแสดงให้เห็นว่าทรัมป์เอาจริงเอาจริงกับเหรียญมีมไม่งั้นแกจะให้ทีมสร้างทำไมใช่ไหมฮะฉะนั้นก็น่าสนใจสำหรับเหรียญมีมทรัมป์นะเพราะว่าแกก็เป็นคนพูดเองว่าแกเป็นคนเปิดตัวเองนะแต่แกไม่ได้ดูแกไม่ได้ทีมงานเป็นคนดูอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วว่าทำให้ความสนใจเหรียญมีมจริงๆแล้วประสบความสำเร็จด้วยใช้เวลาหนึ่งวัน จากหนึ่งดอลลาร์เป็นเจ็ดสิบ เอ่อจากหนึ่งดอลลาร์เป็นเจ็ดสิบเกือบแปดสิบดอลลาร์เนาะโคตรเทพเลยนะฮะโดยใช้ฐานะความเป็นประธานาธิบดีด้วยนะฮะอ่ะนี่ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ